สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ MSRKZ และวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นเกม Call of Duty นะครับ และในวันนี้ผมจะมาทำอะไรที่มันพิสดารกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาอีกแล้วนะครับ ก็คือการใช้แค่ดาบคาตานะนะครับ ผมจะใช้แค่ดาบ แล้วก็ระเบิดอาจจะใช้เป็นบางครั้งบางคราวนะครับ แล้ว ultimate ผมก็ยังเป็นดาบเหมือนกัน มาเริ่มกันเลย แล้วก็ผมเคยใช้นวมตลอดทั้งเกมไปแล้วนะครับ ก็ลองไปหาดูในช่องได้เลยนะครับ รับรองมันแน่นอน โอ้ยมีคนไม่เข้าพวกคนหนึ่ง นี่มา อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าดาบคาตานะนะครับ แต่ถ้าเป็นดาบซามูไรอ่ะ ต้องเป็นซามูไรถือนะครับ พอดีผมไม่ใช่ซามูไรอ่ะ ไปทางนี้กูจะโดนยิงตายไหมเนี่ย โอ้โห มาถึงเปิดยิงกันก่อนเลย สวย <laughs> ให้เพื่อนยิงก่อนเปิดมาเดี๋ยวเดินดุ่มๆเดี๋ยวตายนะครับ เดี๋ยวยึดจุดช่วยเพื่อน แค่ถือดาบมานี่ก็เป็นภาระเพื่อนไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ไปะออกล่าคนกันดีกว่า มึงห้าวไงมึงห้าวไงเฮ้ย <laughs> หลังเดาะเลยอ่ะ เรียบร้อย จุดบีโดนยึดว่ะ ไม่เคยไปจำนองที่ไหนโดนยึดยืนยึดได้ยังไงโดนยึดได้ยังไง เดี๋ยวขอหมอบไป จริงๆยืนจะดีกว่า อุ้ยคนมาโอเค ไปลุยกันต่อ ว้าวโดดยิง เอาตาย เมื่อกี้กูฟันไม่โดนเอ้ยจุดสี่ เจอ โอ้โหจะเอาสักหน่อย เราจะไปต่อสู้เอง โอ้โหโดนยึดอีกจากจุดบีเอ้ยรอ
สวัสดีครับ
ระเบิดเอ้า นี่ไงเอ้า ตายคู่กูตายได้ยังไง สงสัยจะโดนระเบิดตัวเองตายนะ อันติมาแล้วด้วย เอาเดี๋ยวอ๋อเปลี่ยนฝั่ง โอ้โหเกือบจะได้ฝันแล้ว เดี๋ยวหลงทาง ไม่ชำนาญ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยชุบ โอ้โหข้างหลังก็มีโอ้ยโดนข้างหลัง ไอ้พวกหลอย เปิดอันตีได้ไหม เปิดมึงโดนกูมึงโดนกูมึงโดนกูผู้อยู่ในหมอกควัน เฮ้ยเฮ้ย ตายสาปั๊บนินจาในสายหมอก นินจาในหมอกหนา อยู่ไหนวะ เดินหาเลยเดี๋ยวอันติกูจะหมด เฮ้ยเจอนี่ไอตัวกระโดด มีไหมมีไหมเฮ้ยเจอ ตาย โอ้โหฟันไม่ค่อยสะใจเลยแต่เมื่อกี้ช็อตเท่อยู่นะ แบบ3ตัวรวดอะ จุด A ยึดแล้วใช่ไหม มึง อีกตัวหนึ่ง เอ้มาคนเดียว ตั้งเสานี่ไปเลยกันแบบ อาวุธทางอากาศนะ อาวุธทางอากาศ Call of Duty แม่งโคตรน่ากลัว จุด B มีใครไหม จุด B เอาชนะแล้วเหรอโอ้ชนะโอ้โหฟันพอดีชนะเลยอะ มุมนี้แหละดี โอ้โหโอ้โหตีน ตีนล้วนๆ แต่เราต้องข่มใจเอาไว้นะไม่ว่าเราจะโดนยิงสักเท่าไหร่นะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โดนยิงกูก็เจ็บเป็นนะโว้ยหลอยเลยเฮ้ย มาดิ ว้า <laughs> โอ้ยคิดว่าฟันโดนแล้วนะเมื่อกี้ดูดิดูนะดูนะผมวิ่งมาขนาดนี้มันไม่โดนน่ะ แต่อันนี้ได้เจอคนแล้วมันบอกให้ มันแน่ มันแน่แม่จ๋าเอาตายตอนหน้าต่อตากูเลย ผมมายึดจุดเอง เดี๋ยวไม่ชนะนะเพื่อนโอ้โหมันปาไป24แล้ว 24-5กูแพ้แน่ ไปเดี๋ยวกูดูให้ไปไปไป เฮ้ยนี่ไงนี่ไงจะมาอย่ามาหลอยอย่ามาหลอยหลังอย่ามาหลอยหลัง คนเขาไม่ชอบนะ ไอ้พวกหลอยหลัง เดี๋ยวผมเดินดูให้ มันต้องมีคนคิดอย่างผมแน่อุ้ยโห คิดแน่โอ้โหตายหมดเลยเพื่อน เฮ้ยตายมึงตามกูมากูรู้ โอ้มึงเห็นได้ยังไงอ่ะโอ้โหมันโผล่มายิงเลย โอ้โห ตีนล้วนๆโคตรเยอะ เยอะแบบเยอะมึงต้องเจอนี่กู ระเบิดแห่งความรัก มาผมเรียกมันว่าระเบิดแห่งความรัก ถ้าไม่รักนี่ไม่โยนให้เลยเนี่ย เอาไปแดก โอ้ยโว้โว้โว้ ตายมึง ระเบิดแห่งความรักไง วู้ฮู้ วู้ฮู้บ้านโอ้ ไปไปไปโอ้โหสมทบทุนสมทบทุน เฮ้ยโอ้โหมึงมาจากไหนเนี่ย ไอโอ๊ต ไอโอ๊ตเด็กวัด โอ้โหโอ้ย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 กูฟันโดนใครวะนะเมื่อกี้ คือมันมั่วมาก <laughs> ฟันลงไปตะไกลเลย โอ้โห เพื่อน มาช่วยแล้วเพื่อน โอ้โหผมแบบ สู้ชีวิต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหฟันไม่โดน ฟันไม่โดน จะแพ้แล้วจะแพ้เต็มทีแล้ว เฮ้บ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 เออตายคู่ไปเลย โอ้โหมีฮอข้างบนหัวด้วย โอ้เพื่อนตาย โอ้โหเปิดอันติแล้วกูตายเลย เฮ้ยเฮ้ยยัง ยังไม่ตายยังไม่ตาย ยังไม่แพ้ อีนิดเดียวอะแพ้ของจริงอะ ฟัน โอ้โห เกือบหมด เข้าข้างหลังเกือบหมดตี้ โน แพ้รับคาบ แหมมึงใช้ปืนพกใส่กูเลยเหรอ เออ โหดีนะไม่เพิ่งเล็งเมื่อกี้ ว้า ค่า3แล้ว ตอนนี้กำลังแบบเลือดร้อน อยู่ตรงนี้แล้วก็ออกทางนี้เจอเลยอุ๊บ เจอ กดกล้องอ่ะทึบ เห็นนะจ๊ะ อุโมงค์มรณะ ใครเปิดมาอีกแล้ววะ เจอตัวหนึ่ง เพื่อนเก็บไปแล้ว เออ อยู่แถวไหนกันโอ้โหเต็มเลยเดี๋ยวขอเข้าบ้านกัน อยู่แถวนี้แหละ มีใครอยู่ไหม โอ้โหเจอ นี่ไง โอ้โหนายโดนลุมยิงกับเพื่อน เฮ้ยมีคนอยู่ทางนู้นแน่นอนมีคนตาย วิ่งหาคนอย่างเดียวเอ้ยเจอแล้ว เออ อีกตัวหนึ่งอะ เออ เจอแล้วสไนเหรอนี่โอ้ยปิดจ็อบผมไปปิดจ็อบ40-13ไม่ใช่กูอีกแล้วไม่ใช่กูกูก็ไม่ดู โอ้ย ก็เป็นไงท่านผู้ชมสำหรับคาตานะในวันนี้นะครับ เราก็ได้หลายตัวอยู่นะ เนี่ยได้ต้องที่2นี่เห็นไหม แล้วก็ไม่เสียกระสุนเลยแม้แต่นัดเดียวนะถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบนะท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเราด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้านะจะเป็นเกมอะไรจะเป็น map อะไรใน Roblox ก็ไปติดตามด้วยนะครับ และคลิปหน้าเราอาจจะใช้ประแจหรืออะไรสักอย่างมาไล่ตีเหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม